ผมเข้าใจว่าในคติทางพระพุทธศาสนา แท้จริงและศรัทธามีเพียงประการเดียว นะครับคือโพธิศรัทธาหรือคำเต็มว่าตถาคตโพธิศรัทธา นะครับแต่ต่อมาในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาจึงพยายามอธิบายความหมายนี้ ให้ชัดแจ้งเพื่อที่จะทำให้เกิดความหมายที่กระจ่างขึ้นจึงมีการอธิบายขยายความว่ามันมีกรรมศรัทธาวิปากศรัทธากรรมสกตาศรัทธา สามประการแรกนี้จริงๆก็คือเป็นคำขยายของโพธิศรัทธานั่นเอง ผมไม่อธิบายเชิงทฤษฎีอะไรมากมายนะครับเพราะไม่ได้มีเจตนาจะมานั่งพูดเรื่องทฤษฎีแต่ที่เอ่ยถ้อยคำเหล่านี้เพื่อจะบอกกับทุกท่านในที่นี้ว่าถ้าเรากลับไปตรวจสอบ ความหมายนี้ในใจของเรานะครับไม่ใช่ไปตรวจสอบในคัมภีร์เพราะถ้าไปตรวจสอบในคัมภีร์มันมีคำเยอะแยะมากมายเลยทำให้เรางงโดยใช่เหตุแต่กลับไปตรวจสอบในใจเรา ในใจเราที่เหมือนเมื่อตอนเช้าที่ผมบอกว่าขณะที่ผมกำลังนั่งกินมะม่วง เรานั่งคุยกันไปด้วยเนี่ยนะ ความรู้สึกของผมผมมีความรู้สึกซึ่งเป็นความรู้สึกที่ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเลยเป็นความรู้สึกเกี่ยวกับการกินมะม่วงกับรสชาติของมะม่วงที่ผมเคี้ยวกินเป็นความรู้สึกที่ไม่ได้มีความเคลือบแคลงอะไรมากมายเลยเป็นความรู้สึกดีกับการกินมะม่วง ในชีวิตของเราที่เรากำลังมีชีวิตอยู่ทุกๆวันทุกๆขณะเนี่ยนะครับจริงๆเรากำลังกระทำกิจกรรม ซึ่งเป็นกรรมนะครับในความหมายทางพระพุทธศาสนาอยู่ในทุกช่วงขณะ และในสภาวะที่เรากำลังพูดถึงการภาวนา ก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการที่เรากำลังจะทำให้มันเกิดพลังของกุศลธรรม ที่จะกระทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมหรือมโนกรรมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับความหมายที่เรากำลังพูดถึงนี้นะครับสภาวะที่เราเชื่อมั่น หรือรู้สึกมั่นคงที่จะได้ทำสิ่งที่มันเป็นความดีอ่ะถ้าพูดเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านเนี่ยนะครับเพราะคำว่ากุศลก็คือสภาวะซึ่งมันเกื้อกูลเกื้อหนุนจุนเจือ ให้เราเนี่ยนะครับมีพลังแห่ง การรู้แจ้งเกิดขึ้น เพราะเป้าหมายชีวิตของเราถ้าเราจะคิดในเชิงความคิดก็คือเราไม่ได้มีอะไรมากไปกว่ามีชีวิตอยู่เพื่อรู้แจ้งอะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเป็นความหมายที่เรียกว่ากรรมศรัทธาเนี่ยคือเรามีความรู้สึกอยู่ทุกช่วงขณะ ว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้ สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยจริงๆก็คือการภาวนานะ ไม่ว่าเราจะกำลังนั่งอยู่ตรงนี้นะครับหรือเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะเลิกกันไปเข้าห้องน้ำหรือเราจะไปทำอะไรกันก็แล้วแต่เนี่ยครับความรู้สึกประมาณนี้นะครับมันจะเป็นความรู้สึกที่ ทำให้เราเนี่ยมีความหมายอะไรบางอย่างซึ่งตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นอะไรมากนะ แต่ความรู้สึกแบบนี้การกระทำแบบนี้นะครับมันจะมีความหมายมากขอให้เรามีกรรมศรัทธา ขณะที่เรามีชีวิตอยู่เนี่ยมีสิ่งเข้ามากระทบกระแทกเราตลอดเวลา แต่โปรดมั่นคงเถอะครับโปรดเชื่อมั่นเถอะครับว่าสิ่งที่มันเกิดปรากฏขึ้นนี่ มันเป็นเพียงแค่ผลของการกระทำของเราให้เราสังเกตนะครับอะไรที่เรามีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เราจะหงุดหงิดรำคาญที่สุดถ้ามีใครมาทำให้เราเดือดร้อน เราจะโวยวายส่งเสียงดังถ้าคนคนนั้นทำในสิ่งที่เราไม่พอใจใช่ไหมครับแต่เราจะเงียบเลยนะถ้าเราทำสิ่งนั้นเอง ทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเราถ้าเราทำให้เกิดความรู้สึกได้ ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเป็นสิ่งที่เรารอคอยที่จะเผชิญและพบมันเพราะมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องพบอยู่แล้วยังไงยังไงนะครับและความรู้สึกแบบนี้มันทำให้เราไม่รู้สึก ไม่รู้สึกนะครับ ลบไม่รู้สึกแย่ไม่รู้สึก ลำบากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นไอ้ตรงนี้ครับคือสิ่งที่เราต้องสำรวจตรวจสอบว่าสภาวะจิตใจแบบนี้ มันมีอยู่ในใจเราไหมสภาวะที่ผมบอกว่าถ้าเราขาดวิปากศรัทธาซะแล้วมันจะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยความ คับแค้น ที่เราถูกกระทำอยู่ตลอดเวลาทั้งที่ความจริงเรากระทำตัวเอง เรากระทำตัวเองเพราะฉะนั้นในส่วนที่มันเป็นวิปากศรัทธาส่วนนี้เป็นความรู้สึกภายในเนี่ย มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมผมพูดเพื่อในเชิงโครงสร้างนะครับไม่ได้มีเจตนาเลยนะครับที่จะมาอธิบายเรื่องหลักศรัทธาในทฤษฎีแต่เพื่อจะบอกความรู้สึกของผมเท่านั้นเองไอ้ไอ้ กรรมสกตาศรัทธาเนี่ยนะครับมันเป็นความหมายที่วิเศษมากเลย มันเป็นอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนกับเหลวไหล แต่จริงๆแล้วมันเป็นความหมายในชีวิตนี้ ก็คือหมายความว่าในชีวิตนี้เหมือนเมื่อเช้าที่ผมนั่งรถมาผมไม่รู้ถนนหนทางเลยนะผมเป็นคนบ้านนอก ผมรู้สึกดีว่ารถไม่ติดเท่านั้นเอง และผมก็ไม่รู้ด้วยนะว่าโรงเรียนนี้อยู่ที่ไหน แต่ผมก็เชื่อมั่นน้องคนที่เขาขับรถ ว่าเขาไม่พาผมไปไหนอื่นเลย เขาจะพาผมมาที่โรงเรียนนี้เพื่อจะพบกับพวกเราที่นี่ ผมไม่เคยถามสักคำว่าไปถูกไหม จะพาผมไปจริงหรือเปล่าหรือจะหลอกผมไปไหนผมไม่เคยมีไม่เคยมีน้องคนที่ไปขับรถไปรับผมนั่งตรงไหนไม่ทราบ ความรู้สึกความรู้สึกประมาณประมาณว่า มั่นใจอ่ะ มั่นคงอ่ะแม้จะไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองจะไปอ่ะขอโทษด้วยความสัตย์จริงนะผมไม่รู้เลยว่าที่ที่จะไปเนี่ยเขาเรียกชื่อว่าอะไร และผมไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนแต่ผมก็มีความรู้สึกดีขณะที่นั่งรถและรถก็ไปและผมก็มีความรู้สึกที่ดี ไม่ต่างอะไรในชีวิตนี้เลยใช่ไหมครับ ที่เรายังไม่รู้เลยว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง แต่เรามีความรู้สึกอย่างเดียวเชื่อมั่นว่าทุกสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในวันนี้หรือในวันพรุ่งนี้ เป็นเพียงแค่ บทเรียนที่เรารอคอย เพื่อจะรู้เพื่อจะทำความหมายของเราให้เกิดความกระจ่างแจ้ง โพธิ ไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นอย่างไร้ค่าไร้ความหมายทุกสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเป็นบทเรียนอันล้ำค่าเพื่อบ่มเพาะโพธิหรือจะทำให้เกิดโพธิคือจิตของเราที่จะเบิกบานแจ่มใสในการประจักษ์แจ้งความเป็นจริง